เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney ครับ อยู่กันอีกครั้งกับเกม Bloons Td ภาค หก นั่นเองนะ โอเค ในวันนี้จะมี Challenge แบบไหนรอเรากันอยู่ มาดูกันเลยครับไหนดูซิ Make it rain Make it rain อะไร rain ครับ อ๋อ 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 โอเค ผมเข้าใจแล้วทำไมมันถึงตั้งชื่อด่านว่า Make it rain นะครับ เพราะว่าตัวที่มันให้เราใช้ แทบจะทุกตัวเลยนะ ให้เงินได้ครับยกเว้นมุมแรง <laughs> ให้ให้เงินได้ hero ก็ให้เป็น ตัวนี้ให้เป็นอยู่แล้วโอบิน แล้วก็ sniper สายกลางให้ได้อยู่แล้ว Buccaneer ให้ได้แน่นอนนะ Super Monkey จริงๆก็ให้ได้ถ้าเราเล่นสายบน แบบว่าไปสายแบบสาย support มันก็ให้เงินเป็น เอาใช้ไม่สายเงิน Banana Farm เงินแท้ๆ วิเลนสายเงินด่านนี้มันต้องการให้เราเล่นสายเงินครับ ลุย ได้ จะเอาเงินให้เยอะแยะไปเลยทีเดียวเชียว โอเค เริ่มมาไม่ต้องคิดอะไรมากครับ วาง hero ดีกว่า hero ตัวนี้นี่จะสามารถ buff ตัว พวกตัวที่เป็นสาย magic ได้ด้วย เพราะฉะนั้นมันสามารถ buff Super Monkey ได้นะครับ Super Monkey ไม่สามารถวางตรงนี้ได้ วางได้หรือเปล่า ไม่ชัวร์แต่ว่าผมวางเจ้านี่ไว้ดีกว่า โอบิน โอเค ด่านนี้การเงินหนักๆครับ เพราะว่ามันเป็นแบบ hard ด้วยนะ ถ้าเราสังเกตตอนแรกมันจะเป็นแบบ hard อยู่ เพราะฉะนั้นก็ การสร้างอะไรต่างๆ มันจะใช้เงินมากขึ้น เฮ้ยไม่ stage เป็นแบบ hard แต่การการใช้เงินไม่ hard ครับ ราคา Super Monkey ไม่ได้สูงถึง สามพัน ไม่เป็นไร อ่ะ เริ่มมาผมเริ่ม Buccaneer ก็ได้ แต่เราจะไม่เห็นพังตัวนะสิ ไม่เป็นไร เราเห็นพังตัวครับ ผมพูดอะไรออกไปเนี่ย เราเห็นพังตัวเต็มๆเลยเนี่ยนี่ไงเห็นแล้ว <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเอาเป็นสายเงินต่อ โอเค โจมตี โจมตี ฟึบวับ hero ตัวนี้ต้นเกมตีดีนะครับ ถ้ามีใครตีพังตัวให้กับเขาแล้วก็เขาจะ พาเราไปได้แบบไกลมากเลย Banana Farm ด่านนี้ให้ใช้ได้เต็มที่ เพราะฉะนั้นก็ไม่เกรงใจแล้วนะครับ ผมก็จะใช้เต็มที่เหมือนกันนะนะ จะปรับปึบปรับ ปึ้ง เดี๋ยวรอเก็บเงินซื้อ Merchant Man ครับผม เอ๊ะหรือว่ามันเป็นแบบ hard นะ ดูจากราคาที่ซื้อมันก็ไม่ได้ถูกเลย อืม ตรงนี้ไม่ได้บอกแต่ไม่เป็นไร แต่ผมผมเห็น อ๋อ hard ครับ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ตรง setting ข้างบนมันจะเขียน hard difficulty เป็นแบบยากนั่นเอง การจะซื้ออะไรก็จะยากขึ้นนิดนึงนะ ใช้เงินมากขึ้น ความแข็งแกร่งของ Bloons จะเท่าเดิม แต่เรามีเงินซื้อตัวยากขึ้นครับผม ด่านนี้น่าจะต้อง spam Banana Farm เนาะไม่ใช่ spam Super Monkey น่าจะเป็นวิธีที่ถูกต้อง แรกๆก็บุกไปอย่างนี้ก่อนนะ น่าจะกันได้สักพักหนึ่งเลยล่ะ hero ตัวนี้บวกกับเจ้าบัคคเนียแล้วก็โอเคอะเดี๋ยวด่านนี้เราจะอัปเกรดได้ ได้เงินเพิ่มละ เราสามารถวางเจ้าบัคคเนียได้แค่ห้าตัวนะครับในเกมนี้ ก็เดี๋ยวจะวางไปก่อนเลยห้าตัว สายให้เงินนี่แหละ ตัวที่สอง ให้บัคคเนียเป็นตัวให้เงิน แล้วก็เป็นตัวต่อสู้ด้วย พร้อมร่างพร้อมกันในตัวเดียว รวมร่างไว้ในตัวเดียวปึ๊บการโจมตีของมันช่างดีจริงๆเลยนะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะสามารถที่จะอัพสายเงินออกมาได้อีกแล้ว ได้แล้ว นี่แน่ เอาอีกห้าตัวก็ห้าตัว สาม ดันเหล็กกำลังจะมา แต่ว่า hero ตัวนี้ตีเหล็กเป็นนะ แต่ในอนาคตเราต้องทำให้ hero ตัวนี้มองเห็นพังตัวด้วยครับ เขาจะได้ตีเหล็กพังตัวได้ในด่านห้าสิบเก้าอะไรประมาณเนี้ย นี่แน่สามตัว สี่ตัว สี่ตัว สโลว์เกมลงนิดนึง วางตัวที่ห้าได้ใช่ไหม เฮ้ย ตามปกติมันวางได้นะ หรือว่าผมวางผิด อืม เศร้าเลยครับ ไม่เป็นไร ผมยังสามารถซ่อมสถานการณ์นี้ได้อยู่ ผมซ่อมได้นิดนึง อัพก่อนที่จะจบด่านจะได้ได้เงิน ถ้ามันวางข้างบนตรงนี้ไม่ได้ จริงๆมันวางได้ครับ แต่ผมวางไม่ดี เศร้าเลยอะ ผมว่าย้ายจุดวางวางไว้ตรงนี้ก็ได้ กันหลุด เหงาเลยตัวนี้ ตัวนี้เหงาเลยครับ แต่ไม่เป็นไร สิ่งสำคัญคือเงินเนี่ย เหงาจริง อยู่คนเดียวเลยครับ อือหือ ถ้าเราอยากได้แบบว่าการเงินที่ดีมากขึ้นนะ เราต้อง เริ่มวางตัวอื่นเพิ่มที่เป็นการเงินทันทีเลย หลังจากที่ใช้เงินเสร็จตอนนี้อย่างเช่น Banana Farm อย่างเงี้ย ว่าแล้วก็ทำเลยแล้วกัน รีบวางเงินให้เร็วที่สุด สามพันหนึ่ง ครับ ค่อนข้าง ราคาค่อนข้างสูง แต่ว่ามันอัพทีเดียวแล้วมันอยู่ไง เสียดายจัง ด่านนี้มันจบก่อนที่จะแบบมีเงิน สามพันหนึ่ง โอเค การอัพบัคเนีย แต่ผมว่านะ มันกำลังจะถึงด่านอันตรายนิดนึงอะ ผมอัพให้มันเป็น Grape Shot ก่อนเลยกว่า เพิ่มการป้องกันนั่นเองครับ ให้ดีขึ้น อัพไปเลย อัพไปเลย อ่าฮะ ตัวข้างหลังไม่ต้องหรอก ตัวที่เหงาอยู่ตรงนี้ไม่ต้อง มันน่าจะตีได้น้อยมากๆอะ วางช้าไปจึงนึง ไม่งั้นมันจะมีเงินเด้งออกมาไง โอเค อัพอันนี้ไปเลย Valuable Banana นะครับ ทำให้ได้เงินเยอะขึ้น นิดนึง กะจะเล่นยาวๆก็ต้องเน้นเงินเยอะๆหน่อยนะ เพราะว่าวางแผนไว้แล้วด่านนี้ สแปมบัน เอ สแปม Super Monkey ตอนจบแน่นอน แบบเน้นจำนวนเยอะแยะ โอ้โห ไม่ละเอียดเลยผม มา ฮึบ อัพอีก โอเค เพิ่มไปอีกอ่ะ วางหนามเผื่อไว้ ตอนนี้การเงินเริ่มดีมากขึ้นเรื่อยๆนะ เริ่มดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น ผมละแฮปปี้จริงๆเลย แต่ก็เริ่มแบบการป้องกันก็รู้สึกว่าเริ่มจะไม่ค่อยไหวมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน เพราะว่า Banana Farm เป็นตัวที่ช่วยตีไม่ได้เลยนะครับ การที่เล่น Banana Farm นี่คือเท่ากับว่าเราไม่สนใจเรื่องการป้องกันเลย เราสนใจแต่เงินนะครับ อ่ะ ผมว่ายังได้อยู่อ่ะ ผมว่ายังได้อยู่ ผมยังพยายาม maximize การเงินนะครับ ทำให้เงินมันสูงที่สุดให้ได้นะ โอเค ฮึบ ฮึบ Banana Farm มันวางได้ทั้งหมดสิบตัวในด่านนี้ ก็จะพยายามวางให้ได้สิบตัว ไปเลยนะครับ ทีเดียวจบ จะได้ไม่ต้องยุ่งกับเขาอีก อัพเร็ว โอ้ยด่านนี้มีเซรามิกแซมมาด้วย ไหวไหมเนี่ย ฮึบ ตัวที่อยู่ข้างหลัง ต้านไว้ ต้านได้ไหม หลุดนี่ หลุดไม่มาก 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 ผมโอเค ผมโอเค ผมยอม แต่จริงๆผมไม่แนะนำให้ยอมนะ ถ้ามันยังหลุดอีกอ่ะ ผมจะรีด่านนี้ใหม่ แต่ดูท่าทางจะไม่หลุดแล้วแหละ Banana Farm แบบอีกหนึ่งต้นก็จะได้แบบเต็มที่ที่เราต้องการแล้วอ่ะ เอามา หลุดไหมเนี่ย เหมือนจะหลุดนะเนี่ย โอ้ หลุดเยอะด้วยเนี่ย ไม่หลุดนี่นา ผมเอา hero ปรับเป็นตีเป็น first แทนละ กันการหลุดดีกว่า ไม่ประมาทครับ อ่ะ เดี๋ยวพอถึงตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาเน้นการป้องกันเพิ่มขึ้นสักหน่อยหนึ่งนะ การป้องกันที่ดีก็คงจะต้องเป็น Super Monkey ไปเลย เดี๋ยวจะเอา Super Monkey เป็นสาย สายล่างครับ เพื่อให้มองเห็นพังตัวได้แบบง่ายๆ แล้วมันเป็นสาย knockback ด้วย หนึ่งในสายแข็งแกร่ง เดี๋ยวผมปรับตำแหน่งของ นาเนียก่อนไว้ตรงกลางนี่ดีกว่า อืม ความโลภมันอยู่ในใจจริงๆ พอแค่วาง Super Monkey นี่ผมทำไมรู้สึกว่ามันโอเค จริงๆ ที่ผมรู้สึกโอเคเพราะนาเนียนะ ไม่ใช่เพราะ Super Monkey หรอก เพราะนาเนียนี่เอง กด skill ตั้งวางเอาไว้ แล้วถ้า balloon มันเข้าไปก็จะเก็บเอาไว้นะ พอมันเต็มมันก็จะคิดซะว่าเป็น balloon trap แล้วกัน แล้วเราก็จะได้เงินแบบนี้ครับ แล้ว cooldown ก็ใช้ได้ใหม่ก็วางได้อีก พอมันเข้าไปพังก็เนี่ยได้เงินมาค่อนข้างเยอะอยู่ หุ้ยด่านนี้ท่าทางไม่ไหวแฮะ ไหวแฮะ ไหวแฮะ โอเค แต่ถึงกระนั้นก็ต้องอัพอันนี้ครับ มี knockback นิดนึง Super Monkey ตัวนี้ เราก็จะต้องคู่กับสายบน แต่ว่าการคู่กับสายบนมีข้อเสีย มันจะโจมตีม่วงไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ได้เลยดีกว่า แต่ตอนนี้เขาตีเหล็กพังตัวไปแล้วไง อ่ะผมอัพอันนี้ไปเลยอ่ะ เพิ่มความมั่นใจในเรื่องป้องกันไปสักนิดนึง อ่า พอมั่นใจมากขึ้นเดี๋ยวเราจะมาอัพการเงินเพิ่มนะครับ เพราะว่ายังมีช่องให้ทำเป็น tier สี่ได้อยู่นั่นเอง อย่างบัคคเนียก็ทำเป็น tier ห้าได้ หรือว่าเราจะทำเจ้านี่ tier สี่ก่อนดีนะ อืม ทำ tier ห้าก่อนละกัน ที่ถูกต้องควรทำสี่ก่อน ค่อยๆให้เงินมัน เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ว่าไม่เป็นไร เหล็กพังตัวเราสู้ได้เพราะ Super Monkey เพราะฉะนั้นด่านนี้น่าจะสบาย โมแอปก็น่าจะไม่มีปัญหานะ บี เอฟ บี ตัวเนี้ย พูดผิดผมพูดโมแอป พังค่อนข้างเร็วครับ happy เลย เราชนะ challenge แบบธรรมดาแล้ว แต่ต้องไปต่อให้ได้ถึงด่านหนึ่งร้อยนั่นเอง ไป ผมจะทำตามจุดประสงค์ของด่านนี้ครับ Make it rain นะครับ ทำให้เงินมันอู้ฟู่ไปเลย สมชื่อ Make it rain ตัวม่วงนี่ปัญหาผมจริงๆไง <laughs> ยิงก็จะวึ่ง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 อย่างนั้นนั่นแหละ เพราะ Super Monkey ตัวนี้ อัพสายบนพอเป็นพลาสมาปุ๊บ มันกลายเป็นยิง ยิงม่วงไม่ได้ทันที ถ้าเป็นลูกดอกอยู่ยิงยิงได้นะ พออัพอันนี้ทีจะไม่ได้ครับ เพิ่มเข้าไปในนาเนีย ผมจะเรียกความสามารถอันนี้ว่านาเนีย เพราะมันเข้าไปแล้วหายลับไปเลยไง มีใครเคยดูนาเนียไหมเนี่ย หนังอย่างเก่าเลยอะสมัยก่อน ถ้าจำผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะ รู้ว่ามีสิงโต <laughs> โอ้ยพูดถึงสิงโตลืมอัพเลย เอาแต่นึกถึงสิงโตนะ นาเนีย จริงๆเงินมันไม่ต้องการเยอะขนาดนั้นแล้วนะเนี่ย จริงแค่นี้ก็ก็อยู่ได้แล้วอะแต่ว่าใจบอกว่าเอาอีก ไปอีก ผมก็ ผมว่าต้องทำตามใจอะครับ ใจบอกมาก็ต้องไปอย่างนั้นครับ ช่วยไม่ได้จริงๆ ช่วยไม่ได้จริงๆเลย หวังนะเนี่ย โอเค ผู้ใหญ่ลืมตลอดว่ามันแค่หมื่นหกไงในการอัปเกรด แล้วเงินจะได้เร็วขึ้นเรื่อยๆด้วยนะ ทุกครั้งที่อัพเนี่ย ก็จะเร็วขึ้นเรื่อยๆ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  ยิ่งดีมากขึ้นเรื่อยๆ คือมีแค่ Super Monkey ตัวนี้ตัวเดียวนี้ผมรู้สึกแบบปลอดภัยขึ้นเยอะอะ แล้วเดี๋ยวการเงินได้เสร็จ เดี๋ยวเราจะมาถลุง Super Monkey สายอันนี้กัน สาย Dark Champion Dark Knight ไป Dark Champion ผมว่ามันเป็นสายที่เก่งมากเลยนะ จริงๆอ่ะไม่ต้องมี Village ก็ได้ถ้าเราคิดจะใช้ Super Monkey สายเนี้ย เพราะว่าวิลเลจอันเนี้ยมันช่วยแค่เรื่องเรดาร์สแกนแล้วก็ให้เงินเท่านั้นเองอุ๊ยมีข้อนึงมันช่วยลด การจ่ายการอัปเกรดได้ เอออันนั้นอันนั้น อันนั้นผมสน เราจะได้ซื้อในราคาที่ถูกลง อ่ะ Banana Farm ให้เล่นได้แค่สองตัว ก็ไม่รอช้านะ จัดมาก่อนเลยตัวแรก อืม เอาตรงข้างล่างนี่แล้วกัน มันไม่โดน hero อ่ะ ผมเศร้าตรงเนี้ย ต้องไว้ประมาณตรงเนี้ยถึงจะได้ โอเค ก็ได้ไม่เป็นไร เอาให้มองเห็นพรางตัวแล้วก็ เอาให้ตีเราได้เงินด้วย โอเค Super Monkey ตัวนี้จริงๆจะอัปเกรดหูใช้เงินไม่น้อยเหมือนกันนะเนี่ย หกหมื่นกว่า แต่ว่าถ้าการเงินเรามากขนาดนี้ผมว่าเก็บเงินแป๊บเดียวก็น่าจะได้แล้วแหละ แต่ว่าตอนนี้ผมอยากได้ Banana Farm tier ห้าก่อนครับ ความโลภยังอยู่ในใจอะนะ วางนาเนียขึ้นมา เท่าไหร่ หกหมื่นสี่พันแปดร้อย เพื่อทำการ อัปเกรดเป็น tier ห้า จริงๆจำเป็นหรือเปล่าเนี่ย มันใกล้จะจบเกมแล้วไง มันใกล้จะถึงด่านแปดสิบแล้วครับ แล้วเราเพิ่งกำลังจะสร้างการเงินอีกตัวหนึ่งเนี่ยนะ จริงๆก็ไม่ควร แต่ว่ากดไปแล้วครับผม เอาละ เดี๋ยวเรามาเน้น Super Monkey กัน แต่ก่อนอื่นใดนะ เก็บอย่างนี้ก็ได้ ผมวางเพิ่มอีก วางไว้ตรงนี้ วางไว้ตรงนี้ครับ เพราะมันช่วยลดได้อีกนะ มันช่วยลดได้อีก โอ้ด่านนี้มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ว้าว นาเนียช่วยไว้ เดี๋ยวเราอัปเกรด Super Monkey ตัวนี้ให้เป็น ระดับที่สูงขึ้นก่อน เพื่อเพิ่มพลังการป้องกันขึ้นไปครับ รอ หกหมื่นสี่พันแปดร้อย อันนี้เขาเรียกว่าด่านเน้นคุณภาพนะครับ ไม่เน้นจำนวน ไม่ได้สแปม แต่เน้นคุณภาพที่ตัวเดียวครับ ถ้าเราซื้อ สองแสน ได้เนี่ย ผมว่ายังไงก็แฮปปี้อะ เกมเนี้ย อือหือ พลังทำลายถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวเชียว นาเนียมา พลังทำลายเพิ่มขึ้นอย่างเยอะเลย ลองเก็บเงินไปดูสีม่วงทำลายได้แล้วนะ เพราะว่าเราอัปเกรดเขาเป็น tier สี่แล้ว พลังทำลายของเขาจะสามารถทะลุทะลวงสีม่วงได้แล้วนะ อืม อืม ทะลวงดีด้วย เพราะว่าเน้นไปกับสายบน มันเป็นสายทะลุทะลวงครับ ผมว่าการเก็บเงินให้ได้สองแสนเนี่ย ไม่ใช่เรื่องยากเลยสำหรับการเงินขนาดนี้ มันได้แน่นอน จะมีเงินแสนละ เดี๋ยวดูความเร็วในการทำลาย ซี เอ็ม จี ตัวนี้นะครับ เร็วมากผมว่า ยิงเข้าไป อยู่ อยู่พัง พัง พัง แล้วก็ อื้อหือ ยังไม่ทันหันหน้าไปทางไหนเลย จบซะแล้ว อืม เก็บเงินไปยาวๆครับ ตอนนี้ยาวๆ ปึ๊บ ใกล้ได้แล้วครับ tier ห้า Legend of the Night นะครับ ตัวนี้เก่งมาก เก่งมากเลย อืม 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 ที่มันตีแล้วมันหยุดนะครับ เพราะว่า Super Monkey ของเรา อัปเกรดสายล่างเนี่ย มันจะมี knockback ครับ มันไม่ได้หยุดหรอก มันถอยหลังไปหน่อยนึง แต่มันก็มีแบบความเร็วในการเดินหน้ามาหาเราด้วยไง มันก็เลยเหมือนหยุด แต่จริงๆแล้วมันถอยหลัง อืม จะได้แล้ว จะได้แล้ว จบด่านนี้ได้ จะได้แล้ว ไปเลย Legend of the Night ชนะแล้วครับ ไม่ต้องสแปมอะไรเยอะแยะเลย แค่นี้ชนะแล้ว Legend of the Night พลังโจมตีกับทะลุทะลวงของเขาเนี่ย รุนแรงมาก ไว้ใจได้ ดูสิครับ นี่เสริมเหล็กนะ นี่เสริมเหล็กนะเนี่ยวืบแป๊บเดียว <laughs> สบาย จืด แป๊บเดียวเท่านั้นน่ะ โอ้โห ซี เอ็ม จี พังอย่างรวดเร็วครับ จัดไป ด่านนี้เน้นเงินใช่ไหม เรามาดูแล้วกันว่าตอนจบเราจะมีเงินเท่าไหร่ ผมไม่สร้างเงินเพิ่ม ไม่สร้างอะไรเพิ่มแล้ว ผมว่าอยู่แค่นี้ผมอยู่ได้ สบายสบาย น่าจะมีประมาณสี่ ห้าแสน ห้าแสน ห้าแสนสามแล้วกันนะ ผมเดา เยอะไปด้วยซ้ำที่ผมพูดอะ มันน่าจะประมาณ เอาเลขเดิมไปก่อนนะ ลองดู ห้าแสนสาม ที่ผมเล็งเอาไว้นะ ตอนจบ เราประเมินสูงเกินไปหรือเปล่านะ ไม่หรอกมั้ง มั้ง <laughs> ถ้าเล่นตามปกติไม่มีการเงินเลยนะ อย่าหวังว่าจะซื้อเจ้า Super Monkey Legend of the Night ได้เลยนะ ไม่มีทางเลยครับ ยากมาก มันใช้เงินเยอะ แล้วเราก็ต้องแบบคอยป้องกันตั้งแต่ต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเริ่มมาเราไม่สามารถที่จะซื้อ Super Monkey ได้เลยในทันที ถือว่าเป็นอะไรที่แบบแพงมาก นานๆทีจะได้แบบ หยิบเขามาเล่น เนื่องด้วยข้อเดียวเลย ราคามันสูง ส่วนมากอาจจะหยุดไว้ที่ประมาณแบบ tier สี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ tier สี่ราคา หกหมื่น กว่าเนี่ยก็ถือว่าแบบหืมมันเทียบเท่า tier ห้าตัวอื่นๆได้เลยไง แต่พอมันเป็น Super Monkey ครับทุกอย่างราคามันจะ up ขึ้นไปอีกนะครับ เพราะมันเก่งไง Super Monkey เป็นลิงที่แบบมีความลับเยอะ หลายเรื่อง อืม ทั้งสายบนเนี่ย สาย temple เนี่ยซูเปอร์ความลับเลยอะเยอะมาก โจมตีไปสองตัวเสริมเหล็กก็จริงไหนดูสิ อุ้ยอึดเอาการเหมือนกันนะอ่าก็มีความอึดนะ ด่านเก้าแปดจำนวนเยอะมากถลุงครับแต่ไม่เสริมเหล็กเสริมจีไม่เสริมเหล็กนี้โอ้โหละลายพังเอาพังเอาเลย เยี่ยม ตีเข้าไปอืดอืดอืดด่านเก้าเก้าปาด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 งาน แงนนะด่านร้อยครับไปให้จบ ผมมีเงินประมาณห้าแสนไม่ถึงห้าแสนสามนะแต่ถ้าจบด่านเนี้ยถึงแน่นอน เงินที่ได้มาจากบานาน่าฟาร์มกับอ่านู่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็เกือบเกือบเกือบถูกอ่าใช้คำว่าเกือบถูกดีกว่า ได้เป็น Insta Monkey Engineer Monkey สองหนึ่งศูนย์นะครับ ด่านนี้นี่พลังของ Legend of the Night Super จริงๆทำ damage ไปล้านแปดนะครับ แต่ว่าเรามีแค่ตัวเดียวไง มันประมาณนี้เลย ความแข็งแกร่งของ Legend of the Night มันสูงมาก อย่าได้ดูถูกเขาเชียว อ่ะเก็บเงินมาได้เยอะเอาการเหมือนกัน ถือว่า ตรงตามวัตถุประสงค์ที่ด่านนี้ต้องการครับผม โอ้ เอาละเป็นยังไงกันบ้างทุกคนกับการเล่นในครั้งนี้อืมสำหรับผมแล้ว มันอยู่ที่ Super Monkey ตัวนั้นเลยจริงๆอะนะเพราะว่าโอ้โหจัดเต็มจัดหนักให้กับเขาเลยแล้วเขาก็สนองความต้องการของผมได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะก็หวังว่าในการเล่นครั้งนี้นี่จะได้รับความสนุกสนานกันอย่างเต็มที่นะครับทุกคน อืมน่าจะถึงเวลาอันควรน่าจะต้องได้เวลาไปแล้วครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเองนะส่วนการเล่นในครั้งนี้ผมบันไส้นี้ต้องขอขอบพระคุณในการรับชมมากๆและก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับผม